ปวดท้องประจำเดือนนะคะแล้วก็มีอาการ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะแถมยังเวลาแบบ วันปกติเนี่ยนะคะก็มีอาการปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ไม่กระปรี้กระเปร่าเลยนะคะสวัสดีค่ะแอปนะคะตอนนี้ทำกิจการเปิดร้านคาเฟ่อยู่นะคะวันนี้แอปก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะอยากจะมาบอกต่อเพื่อนๆกันนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแอปมีปัญหาเวลาเป็นประจำเดือนแล้วว่ามันมีอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะแล้วก็มีอาการ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะแถมยังเวลาแบบ วันปกติเนี่ยนะคะก็มีอาการปวดเนื้อปวดตัวนะคะ ไม่กระปรี้กระเปร่าเลยนะคะแล้วเวลาเป็นประจำเดือนเนี่ยเราก็ยังจะมีอาการแบบเหมือนไมเกรนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือทุกข์ใจมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะบางวันคือต้องปิดร้านทำงานไม่ได้เลยเพราะว่าปวดท้องมากๆเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาแต่งหน้าเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากเลยนะคะเพราะว่ามันมีอาการสิวเป็นผดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะแต่ว่าหลังจากที่แอปได้ลองทานตัวนี้มานะคะ Venus Herb นะคะ ก็คือมีเพื่อนแนะนำมาว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะน่าจะเหมาะกับแอปนะคะก็เลยได้ลองทานพอทานไปแล้ว 2-3 แคปซูลเนี่ยนะคะรู้สึกได้เลยว่าฮอร์โมนเรามันเปลี่ยนนะคะแล้วก็สิวมันยุบตัวลงนะคะผิวหน้าก็ใสขึ้นนะคะแล้วก็มีคนทักด้วยว่าแบบหน้าตาสดใสขึ้นนะคะแล้วก็สิวมันยุบตัวลงเยอะเลยนะคะรอยแผลเป็นก็หายเร็วด้วยนะคะพอได้ทานหมดกล่องไปนะคะแอปก็รู้สึกได้เลยนะคะถึงฮอร์โมนตัวเองนะคะว่ามันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ